สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศตอนใกล้สิเที่ยงครับพี่น้อง ของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 ครับผม มื้อนี้พ่อน้ำมนต์พาพี่น้องมาเลาะหาขอนเห็ดขอนที่เมื่อคืนนี่หาบ่พ้อครับพี่น้อง ขึ้นเขาผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ แม่น้ำมนต์บ่ได้มานำครับเพิ่นอยู่กับลูกสาวครับผม พิกัดมื้อนี้ก็เป็นภูบ้านหนองเม็กคือเก่าครับผมบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม ตามหาเห็ดบดเห็ดขอนหรือว่าเห็ดลมครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ตามหาเมื่อคืนนี้บ่พ้อ มื้อนี้ยามกลางเว็นต้องหาให้เจอครับพี่น้อง ไปครับผม ลุ้นนำกันยาวๆครับมื้อนี้ พี่น้องครับ หลังจากที่เมื่อคืนบ่พ้อขอนเห็นบ่พี่น้อง ข้างหลังผมนี่พี่น้อง พ้อแล้วครับบานนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ อุ้ยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับมาเบิ่งซอยผมเนี่ยบาน อุ้ยว่ามันขอนสีบินครับพี่น้อง ฝุ่นครับไปทั้งฝุ่นอีกครับพี่น้อง สุดขอนเลยครับผม ดอกซ้ำเหรียญ10ครับพี่น้อง รุ่นนี้แหละครับรุ่นยอดฮิตยอดนิยมครับรุ่นนี้ อันนี้ซ้ำใบหูเล็กน้อยครับพี่น้อง โอ้ยแม่น้ำมนต์บ่ได้มานำเสียดายได้บัดนี้ บ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้ำมนต์จัดการเองครับมื้อนี้ ให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์เด้อครับผมเก็บเห็ดผู้เดียวครับมื้อนี้ มาครับพี่น้องบ่หลายใหญ่ห้างครับ ลุยกันเลยครับผม ดึงเอาแนวนี้เลยครับ อุ้ย คันบ่มาซ้ำอีกยามมื้อเช้าหรือว่าเที่ยงๆนี่ บานถิ่มแท้ๆครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้นำหาจนว่ากับแม่น้ำมนต์ บ่เห็นครับขอนนี่ ดอกงามไหมครับอันนี้ขอนซี่เด้อครับผม ไม้ซี่ครับ เมื่อคืนเก็บขอนตะเคียนตะเคียนหินหรือว่าไม้แค้นหินครับพี่น้อง อันนี้ขอนซี่ครับไม้ซี่ปลาครับผม อุ้ย ดอกกำลังงามๆเลยครับพี่น้อง มาเก็บซอยผมเนี่ยครับพี่น้อง เก็บผู้เดียวผมนี่พี่น้อง มาเก็บซอยผมเนี่ย อุ้ย เบิ่งพี่น้อง พอดีกินพอดีแซ่บครับดอกรุ่นนี้ เดี๋ยวไปเก็บทั้งเงาเพิ่นครับพี่น้อง เก็บทั้งเงาไปก็ได้ครับบานนี้ อุ้ย ดอกนั้นเหลือครึ่งเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ อวบๆงามๆเลยครับพี่น้อง ส่วนมากเห็ดขอนซี่เพิ่นสิดอกงามดอกสวยครับ ข้างนี้อีกครับ รุ่นนี้ผมสิบ่เอาเด้อครับพี่น้อง มันน้อยโพดครับ แต่ว่าตัวนี้เอาได้อยู่พี่น้อง โอ้ย อยู่ใต้เปลือกไม้ครับ มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งเก็บเด้อครับพี่น้อง ขออภัยหลายๆครับ ถ้าเกิดว่าภาพมันสั่นมันบ่นิ่งครับผม เพราะว่ามันเป็นลานหินเบิดเลยครับข้างล่าง ตั้งกล้องบ่ได้ครับ เพราะว่าขาตั้งกล้องพ่อน้ำมนต์แบบเสียบกับพื้นครับพี่น้อง บ่แม่นแบบตั้งสามขาครับ เดี๋ยวไปให้แม่น้ำมนต์เพิ่นปาดขาออกอยู่บ้านครับพี่น้อง เดี๋ยวข้ามไปทางนั้นครับผม นี่ครับพี่น้อง คันบ่มาฝั่งนี้มันแนมบ่เห็นครับพี่น้อง มันยื้อเก็บเลย ย้านเก็บบ่เบิดครับ น่าสิเกิดใต้ขอนก็มีบ่จักพี่น้อง อุ้ย ดอกพอดีอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งกระตาพ่อน้ำมนต์ครับ มีแต่ดอกงามๆครับผม ได้ยินแต่เสียงมอเตอร์ไซค์เขาเจ้าแล่นขึ้นไปเทิงภูครับ นี่ก็อีกขอนหนึ่งครับพี่น้องขอนซี่คือกันครับ ยังเป็นตุ่มๆอยู่พี่น้อง แต่ว่า เอาบ่ได้ครับผม เดี๋ยวเลือกเอาครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าออกอีกรอบสองนี่ ผมว่าขอนนี่น่าสิเต็มครับน่าสิบินครับ เดี๋ยวจังสิมาเก็บมือใหม่ครับพี่น้องตัวนี้ ไปครับ สิพาพี่น้องขยับไป ทางปลายไม้พุ่นพี่น้อง อันนี้ทางเงาเพิ่นครับผม บัดเทื่อทางปลายเพิ่นออกครับ แต่ว่าผมบ่ทันได้ย่างไปเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ไปครับ พี่น้องครับบ่ผิดหวังอีหลีครับบาดนี้ ขยับมาทางปลายไม้ พี่ครับพี่น้อง บ่เบิดแค่นี้เด้อครับผม พุ่นครับ รุ่นซ้ำใบหูเด็กน้อยนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง ถือว่าหลายอยู่เด้อครับ เดี๋ยวเก็บกันเลยครับพี่น้อง เอ้าพ่อน้ำมนต์ลอยหมานผู้เดียวละครับมื้อนี้ จังสิเอาไปอวดแม่น้ำมนต์มื้อแลงครับ อาจสิบ่ถึงแลงนะครับพี่น้อง สิไปซ้ำเบิ่งขอนเก่าขอนมื้อคืนอยู่ครับผม ดอกงามๆอวบๆครับ โอ้ย เห็ดขอนซี่นี่งาม เป็นจังผู้เฒ่าว่าอีหลีพี่น้อง ดอกอวบดอกอ้วนครับ ว่ามันเห็ดปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย นี่ครับ ข้างล่างก็มีครับพี่น้อง ดอกอ้วนๆงามๆครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บขอนข้างล่างครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่กับบ่หน่อยเด้อครับผม ดอกงามๆเหมือนกันครับ ลุยเลยครับพี่น้อง ก็อาจจะเก็บบ่ถนัดปานใดครับ เพราะว่าเก็บมือเดียวครับพี่น้อง งามครับผม บางขอนก็กำลังเป็นตุ่มเด้อพี่น้อง บางขอนก็บานใหญ่แหละครับ อุ้ยนึกว่าเบิดพี่น้อง พูนครับพูนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ยซุ่มนี่แห้งงามครับบาน เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวผมสิแพนกล้องให้เบิ่ง ปานดอกไม้ครับพี่น้อง ลุยกันเลยครับพี่น้องลุยกันเลยครับ โอ้ยตื่นเต้นบานนี้ ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจมือไม้สั่นเบิดละพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งดอกรุ่นนี้ครับ บ่เฒ่าครับพี่น้องยังอ่อนๆครับผมแต่ว่าเพิ่นดอกใหญ่ครับ อุ้ยพี่น้อง นี่ครับผม ซุ่มมื้อนี้เพิ่นยังเป็นตุ่มอยู่เด้อครับพี่น้อง เอาบ่ได้ครับปล่อยเพิ่นไว้นี่ก่อนครับผม มาเอาตัวงามๆครับพี่น้อง นี่ครับ เกิดหลายรุ่นครับพี่น้องรุ่นเป็นตุ่มอยู่ก็มีรุ่นบานแล้วก็มีครับผม นี่ครับผม นี่แต่ดอกงามๆพี่น้อง มีแต่รุ่นแบบ น่าสิรุ่นเดียวครับพี่น้อง รุ่นที่เพิ่นบานนี่ครับ ดอกเสมอกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็เอิ้นรุ่นซ้ำใบหูเด็กน้อยครับ โอ้ยพอเก็บแล้วกับหมานอีกแล้วพี่น้อง หันไปพี่น้องหันไปครับ พุ่นครับพี่น้องอยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยว หาทางลงกันครับ รู้สึกว่าหลายเติบอยู่ครับพี่น้อง น้องครับเบิ่งในบ้าน มันคือโพดคือโพดแต่พี่น้อง มามาครับพี่น้องเก็บกันเลยครับผม โอ้ย ขอนนี่เพิ่นผุแห้งเลยเด้อพี่น้องแต่ว่ายังเกิดเห็ดให้เก็บอยู่ครับ เก็บอยู่นี่ก็ได้ยินแต่เสียงรถเขาเจ้าแล่นขึ้นแล่นลงอยู่ภูครับพี่น้อง เต็มมือแล้วพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง หาเบิ่งดีแล้วครับพี่น้อง ขอนนี่น่าสิมีซ้ำนี่แหละครับผม เหลือแต่อันที่เพิ่นเป็นตุ่มครับ ยังบ่สามารถเก็บได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งขอนใหม่ครับผม นี่ครับพี่น้องผลงานขอนแรกจุดเดียวเด้อนี่พี่น้อง เกือบเครื่องตาครับผม มื้อนี้บ่ได้เอากระต่าเบอร์ใหญ่มาครับเอากระต่ารุ่นกลางครับพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวสิพาไปซ้ำขอนเมื่อคืนครับเพราะว่าเพิ่นมีตุ่มหลายอยู่ครับเมื่อคืน ป่านนี้ก็น่าสิ เก็บได้แล้วล่ะครับ ไปครับผม ว่าสิมาซ้ำขอนเก่าครับพี่น้องเขาเจ้าซ้ำไปก่อนแล้วครับ แต่ว่าตัวเป็นตุ่มนี่ก็เหลือบ่หลายแล้วครับพี่น้อง มันน่าสิ โผล่ขึ้นใหญ่เติบแล้วล่ะพี่น้องเขาเก็บเอาแล้วครับ เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางปลายเพิ่นเด้อพี่น้อง โอ้หมากอีหยังเนาะเขียวๆนะ คือหน่วยใหญ่แต่ครับพี่น้องขอบคุณครับ ครับพี่น้องบ้านพี่น้องเอิ้นหมากอีหยังครับนี่ นี่ครับผม หน่วยใหญ่ๆเป็นเครือเด้อครับ นี่ครับลักษณะใบเพิ่นครับพี่น้อง ผมก็บ่ฮู้คือกันว่าหมากอิหยังครับ ผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับผม หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องเป็นฟักครับ ไปครับผม ผลไม้ป่า แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ชื่อคือกันครับ ครับ กำลังว่าสิย่างหนีครับผม เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ เป็นความหมานของพ่อน้ำมนต์อีกแล้วครับผม สมโพธิมาโพดแท้น้อมื้อนี้บาน อยู่เทิงขอนเทิงหยังนี่บ่มีเด้อพี่น้อง เบิ่งใต้ขอนครับบัด พุ่นครับ ยาวครับ อยู่ใต้ขอนครับพี่น้อง อุ้ย เจ้าลี่ข่อยดีอีหลีเนาะ เอาบาน ลุยครับพี่น้อง ภาพอาจสิมืดๆเด้อครับ เพราะว่าเพิ่นอยู่ในฮ่มครับบาน เกิดใต้ขอนครับ อุ้ย สำพ่อเมื่อคืนผมกับแม่น้ำมนต์บ่เห็นครับ ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับผม บ่น้อยเด้อครับ ดอกรุ่นนี้ มันได้หมุนเก็บนำเด้อพี่น้อง ขออนุญาตหมุนเก็บก่อนครับ อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับ จุดนี้ เพราะว่ามันอยู่ใต้ขอนครับพี่น้อง ขออนุญาตครับผม เรียบร้อยแล้วเด้อครับผม สำหรับขอนนี่ เห็ดที่เพิ่นเกิดใต้ขอน ต้องขออภัยพี่น้องนำครับ เพราะว่ามันถ่ายทำยากครับผม เพิ่นอยู่ทางใต้ ดอกงามอยู่ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งขอนข้างๆกันครับ เมื่อคืนนี้เป็นตุ่มน้อยๆครับพี่น้อง ตุ่มน้อยๆส่ำตัวนี้ครับ มาเบิ่งยามตอนนี้ครับผม พอเก็บแล้วครับ เดี๋ยวเก็บเลยครับพี่น้อง เลือกเอาครับผม ที่เก็บไปเมื่อคืนบ่ทันได้ซุป บ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่พี่น้อง มื้อนี้ล่ะครับผม จะให้แม่น้ำมนต์ซุปแซ่บๆครับ ซุมมื้อนี้สิบ่เก็บเด้อครับพี่น้องเพราะว่ายังน้อยอยู่ครับผม ไปครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เลาะเบิ่งทุกขอนแล้วครับผมขอนที่หาบ่พ้อตอนกลางคืนก็เบิ่งเบิดแล้วครับ บ่ได้เพิ่มครับพี่น้อง ไปครับผมหาทางขึ้นเมื่อก่อนครับบัดพุ่นละครับสิได้ปีนขึ้นไปเทิงพุ่นละครับ ทางเมื่อครับผม ไปครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้ก็ลงมาฮอดรถหม่องจอดรถแล้วครับผม เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวสิไปสรุปเฮ็ดให้เบิ่งอยู่บ้านก็แล้วกันครับถือโอกาสเอาไปอวดแม่น้ำมนต์นำครับผมไปครับไปพ้อกันอยู่บ้านพุ่นละครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวเอาไปอวดแม่น้ำมนต์กันครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
รอบนี้เพิ่นบ่ได้ไปนำครับพี่น้อง
ไม่ได้ไปนำเขาดอกฮอดเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม
เอ้ย
เปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ไปบ่หึงครับพี่น้องไปฮอดนั่นขอนไม้ก็เที่ยงแล้วครับผม
ข้าวเดียวได้เหรอพี่น้อง
เดี๋ยวเทออกให้พี่น้องเบิ่งมันบ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
นี่แต่งามๆครับพี่น้อง
บ่ทันเฒ่าเด้อพี่น้องนี่เห็ด
แม่นครับ โอ้ได้พอๆกันกับ ไปตอนกลางคืนเนาะ
แม่นค่ะ
เผลอๆหลายกว่าบ่จัก
ขอนหลายเวลาไปเก็บ ขอนคันขอนหน่อยก็ได้ส่ำนี้ถือว่าเก่งอยู่นี่พี่น้อง
แม่นครับสรุปแล้วก็ถือว่าหมานครับมื้อนี้ไปผู้เดียวก็หมานไปสองคนก็หมานครับพี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับสรุปแล้วมื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับผมไปผู้เดียวก็หมานไปสองคนก็หมานครับพี่น้อง รวมๆแล้วก็ได้เกือบส่ำกันพู้นครับกับคลิปเมื่อคืน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้ำมนต์กับแม่น้ำมนต์ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้โชคดีมีเงินใช้สุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับ